ก็ยุติไอ้ตัณหาที่มันเพื่อน่ะดีๆ ที่มันคอยจะพุ่งคอยจะเพ่งคอยจะเข้าไปกระทบไปชนอะไรก็ตามที่ ไม่ต้องไปมุ่งแบบไหนอีกแล้วนั่นน่ะ หรือจะไปเพื่อแบบไหนอีกอะไรนั่นน่ะ ยุตินั่นดีๆยุติจะค่อยเพื่อแหละดีๆ ก็จะไม่เป็นลักษณะของตัณหาเกิดดับ ต่อไปอีก จะไปเพื่อกายเพื่อจิตแบบไหนอีกหรือว่ามุ่งกับกายมุ่งกับจิตแบบไหนอีกก็ตามทีนะยุติทั้งหมด มันจะได้เลิกโมหะเลิกตัณหาซ้อนสักที ธาตุขันธ์ก็จะได้ค่อยหมดจดไปบริสุทธิ์ไปหมดจดไป วิโมกข์ไป ธาตุตามธรรมชาติล้วนไป ตัวที่คอยรู้เนี่ยมันก็ยังเพื่อรู้อยู่ เรียกว่ามันเป็นการ ตัณหาในธาตุในขันธ์นั่นเอง เพื่อรู้เพื่อเห็นอะไรเพื่อเข้าใจอะไรนะมันก็ยังเพื่ออยู่มันยังตัณหาซ้อนอยู่ ซ้อนรู้ซ้อนเห็นซ้อนนึกซ้อนคิดอะไร เพื่ออะไร คอยจะอะไร ยุติให้หมดนะ ไม่ต้องไปหลงคอยจะแบบไหนอีกแล้ว ไม่ต้องไปคอยแบบไหนอีกไม่ต้องไปคอยอย่างไรอีก ไม่ใช่ไปละตัวรู้นะให้ยุติตัวซ้อนรู้เท่านั้นเอง ไม่ใช่ไปละไอ้ตัวเห็น ยุติที่มันซ้อนเห็นเท่านั้นแหละลูก นี่คอยจะซ้อนเห็นพยายามซ้อนเห็น ที่ลักษณะคอยมุ่งในเห็นคอยพุ่งคอย เพ่งซ้อนเห็นไม่ใช่ไปละเห็น ไม่ใช่ไปฟักลูกตาออกนะ ยุติตัวที่ซ้อนเท่านั้นเองลักษณะที่คอยซ้อน พุ่งซ้อนเพ่งซ้อนอะไร เท่านั้นเอง ไม่ใช่ไปละตัวรู้ ยุติไอ้ลักษณะที่คอยซ้อนรู้เท่านั้นแหละ ที่คอยจะซ้อนนั่นน่ะที่คอยเพื่อซ้อนน่ะที่พยายาม นั่นแหละลักษณะที่มันซ้อนด้วยความพยายามนั่นแหละยุติการคอยซ้อนรู้ท่านเอง ก็จะเหลือเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติล้วนๆไป ยุติตัวคอยจะที่ซ้อนรู้ซ้อนเห็นไม่ใช่ไปละรู้ละเห็น ไม่ใช่ไปวางรู้วางเห็นยุติที่คอยจะซ้อนความพยายามซ้อนยุติ ไม่ต้องไปหลงพยายามซ้อนลงไปแบบไหนอีก ไม่ต้องไปหลงคอยจะซ้อนลงไปแบบไหนอีก กับรู้กับเห็น กับทุกสภาวะลักษณะ ไม่ใช่ไปละอารมณ์ ไม่ใช่ไปละจิตไม่ใช่ไปละความนึกความคิด แต่ยุติไอ้ตัวพยายามที่มันคอยซ้อนนึกซ้อนคิดซ้อนอารมณ์เท่านั้นเอง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาตัณหาไปละรู้ละเห็นแต่ตัณหาไม่ ละตัณหาซะเอง เอาความพยายามไปละรู้ละเห็นแต่ความพยายามไม่ละในความพยายามซะเอง จะกลายเป็นตัณหาหลอกปฏิบัติไปหน้าเรื่อย คอยละอารมณ์คอยละอารมณ์คอยจะละความนึกความคิดเนี่ย มันไม่ละไอ้ตัวคอยละซะเอง ตัณหามันมาในรูปแบบมาในลักษณะของการคอยละเนี่ย แค่ยุติไอ้ การคอยจะซ้อนเท่านั้นแหละลูก ไม่ใช่ไปละอารมณ์ยุติตัวคอยซ้อนอารมณ์เท่านั้นเอง จึงจะหมดความเป็นเหตุความเป็นสมุทัยที่แท้จริง ไม่ใช่ตะลีตะลานจะดับ จะปล่อยจะวางไม่ใช่มัวแต่ตะลีตะลาน ตื่นตูม ในการที่จะละกิเลสละอารมณ์ ไม่ ยุติไอ้ตัวตลีตลานเสียเอง ไม่ยุติไอ้ตัวคอยละเสียเองมันก็ตัณหาหลอก กิเลสละกิเลสไม่สำเร็จเพราะพวกเดียวกัน ยุติ จะค่อยซ้อนเท่านั้นแหละ จะได้ไม่กดดัน จ้องจะไปละมันก็กดดันสิ ธาตุขันธ์มีอยู่กายจิตมีอยู่วิบากมีประจำธาตุประจำขันธ์วิบากมีประจำกายประจำจิตอยู่ไปหลงปฏิเสธก็กดดันเนี่ย แค่ยุติในการคอยซ้อนเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปคอยจะซ้อนลงไปแบบไหนอีก รู้จะมีหรือไม่มีก็ของมันเองอยู่แล้วไป ไม่ต้องไปคอยจะซ้อนลงไปแบบไหนอีก คิดนั้นมันจะมีหรือไม่มีก็ของมันอยู่เองแล้วไป จะวิบากหรือไม่ใช่วิบาก ก็ไม่ต้องไปคอยจะซ้อนเข้าไปในความคิดแบบไหนอีก ไม่ต้องไปคอยแบบไหนคอยอย่างไรซ้อนลงไปอีก จะมีหรือไม่มีก็ไม่เกี่ยว รู้ก็เหมือนกัน รู้นี้วิญญาณนี้มันจะมีหรือไม่มีก็ไม่เกี่ยว ไม่ต้องไปคอยจะซ้อนลงไปในรู้แบบไหนอีก ยุติสมุทัยที่คอยซ้อน ธาตุขันธ์เป็นเพียงสิ่งปลายเหตุ กายธาตุจิตธาตุก็ยังเป็นของปลายเหตุ ต้นเหตุก็ไม่ใช่กายธาตุจิตธาตุ ต้นเหตุจริงๆไม่ใช่จิต แต่คือสิ่งที่คอยซ้อนจิตนั่นเองคือต้นเหตุ ไม่ใช่อยู่ที่จิต อยู่ที่ไอ้ตัวคอยซ้อนจิตนั่นเอง ในลักษณะที่คอยซ้อนจิตเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่จิต ไม่ใช่อยู่ที่อะไรมันอยู่ตรงที่คอยซ้อนอะไรๆนั่นแหละ ที่คอยจะซ้อนที่พยายามซ้อนนั่นแหละเรียกว่าโมหะตัณหาอุปทานทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ไปจบจิตจบใจ ไม่ใช่ไปจบตัวรู้ตัวเห็น จบตัวที่เคยซ้อนรู้ซ้อนเห็นนั่นเอง ที่พยายามในรู้ที่พยายามในเห็นน่ะจบตัณหาในลักษณะของความพยายามนั่นแหละ ไม่ต้องไปเพื่อในรู้แบบไหนอีกไม่ต้องไปเพื่อในเห็นแบบไหนอีก ไม่ต้องไปหลงพยายาม ซ้อนในความ คิดความรู้สึกแบบไหนอีก ในลักษณะคอยจะซ้อนดูซ้อนรู้นะเขาเรียกว่าลักษณะแห่งตัณหา อุปทานโมหะที่ผนวกกันเข้า <coughs> ออกมาในลักษณะของความพยายามบ้างในลักษณะของการคอยจะบ้าง ที่ลุมเล้าก็เซ้า ยุแย่ รู้ยุแย่เห็น ยุแย่สภาวะจิตธรรมลม ไม่ต้องกระเจิดกระเจิงทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละลูก ไอ้โมหะตัณหาอุปทานที่ผนวกกันเข้ามาในลักษณะของความพยายาม มาลักษณะของการคอยจะซ้อนจิตซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็นนั่นน่ะ ที่มันทำให้ธาตุขันธ์กระเจิดกระเจิงฟุ้งซ่านวุ่นวาย แต่มันไม่ใช่เป็นเพราะธาตุขันธ์ เพราะสิ่งที่มันซ้อนธาตุซ้อนขันธ์นั่นเองไม่ใช่เป็นเพราะจิต สิ่งที่มันคอยซ้อนจิตนั่นน่ะ ที่มันหลงคอยจะแบบนั้นแบบนี้หลงคอยจะ แบบไหนอย่างไร นั่นแหละเราคอยซ้อนนั่นเอง โทษจิตไม่ได้เลย จิตยังเป็นของปลายเหตุไม่ใช่สมุทัยที่แท้จริง สมุทัยที่แท้จริงคือเนื้อหาที่ซ้อนจิตนั่นแหละไอ้ตัณหาที่คอยซ้อนจิตเนี่ย รู้จักตัณหากันแต่ชื่อ แต่ไม่แจ้งในสถานการณ์แห่งตัณหาก็เปล่าประโยชน์ ตัณหาที่มาในรูป แบบของการคอยจะทางจิตนั่นเองหรือความพยายามทางจิตนั่นเองหรือการคอยเพื่อในจิตนั่นแหละ ลักษณะแห่งโมหะตัณหาทั้งนั้นเลยที่มันคอยซ้อนจิตจิตจึงเป็นของปลายเหตุไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริง อย่าไปเสียเวลาละจิตเสียให้ปวดหัว อย่าไปเสียเวลาละจิตให้เกิดการกดดัน ละสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งจะไปละ ไม่ยุติตัวไปคอยละซะเองแล้วมันจะไม่จบ ตัณหาที่มาในรูปแบบของความพยายามจะละนั่นเอง มันไม่ละไอตัวคอยละซะเอง โทษกายโทษจิต นั่นแหละ มันไม่ยุติตัวคอยโทษซะเองมันก็ไม่ใช่การยุติต้นเหตุที่แท้จริง กายและจิตไม่ใช่สิ่งที่เป็นต้นเหตุเป็นเพียงแค่ฐานที่ตั้งแห่งการสร้างกรรมเท่านั้นเอง กายและจิตมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นต้นเหตุเป็นเพียงฐานที่ดำเนินงานของตัณหาเท่านั้นเอง เรียกว่าตัณหามันก็ใช้กายใช้จิตนะ โมหะตัณหาใช้กายใช้จิตเป็นฐานที่ดำเนินการ ปฏิบัติการหรือสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เรียกว่ากรรมฐานนั่นแหละ เป็นฐานที่ตั้งแห่งกรรม เป็นฐานที่ดำเนินการแห่งตัณหาทั้งหมด จิตไม่เกี่ยวความพยายามความพยายามมันคนละส่วนกับจิต ความพยายามนี่เรียกว่าตัณหานั่นเองที่ไปซ้อนจิต ตัณหานี่มันก็ทั้งหมดของอุปทานและโมหะในตัณหานั่นด้วย มันไม่ใช่มีแค่ ชื่อว่าตัณหาแล้วก็คือตัณหาอย่างเดียวหาเป็นเช่นนั้นไม่ มันเป็นทั้งหมดของอุปทานตัณหาและโมหะทั้งวิชาวิชาผนวกกันเข้าโคตรเหง้าแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าหมายถึงอุปทานก็หมายถึงตัณหาโมหะด้วยในอุปทานนั้น มันไปกันเป็นโคตรเป็นตระกูล ในรูปแบบของการคอยจะนั่นแหละที่มันเคยซ้อนจิตซ้อนดูซ้อนรู้ซ้อนเห็น จนกลายเป็นว่าจิตนี้เป็นแพะรับกรรมจิตนี้เป็นเบี้ยล่างของตัณหาอยู่ตลอด รู้เห็นถูกขับสายอยู่ตลอดรู้เห็นนี่เป็นธาตุอยู่ตลอดเป็นเบี้ยล่างแห่งโมหะตัณหาอยู่ตลอด ฉะนั้นมันไม่ใช่ไปยุติจิตไปยุติลักษณะที่คอยซ้อนจิตนั่นเอง ยุติพยายามที่คอยซ้อนจิตยุติลักษณะการคอยจะที่คอยซ้อนจิตนั่นแหละ จึงจะเป็นการยุติเหตุที่คอยซ้อนธาตุซ้อนขันธ์ซ้อนจิต ก็จะไม่ใช่กรรมฐานอีกต่อไป ไม่กรรมฐาน จะเป็นเพียงแค่ธาตุบริสุทธิ์ตามธรรมชาติเท่านั้นไป ตัณหาที่ซ้อนก็คือกรรม จิตก็คือฐาน ลักษณะที่คอยจากก็คือกรรม ลักษณะที่พยายามก็คือกรรมหรือว่ากรรมกิเลส ที่คอยเพื่อคอยพุ่งคอยเพ่งก็คือลักษณะแห่งกรรมกิเลสที่คอยซ้อนจิต จิตไม่ใช่กิเลส จิตเป็นเบี้ยล่างของกิเลส ลักษณะที่คอยจะซ้อนจิตเนี่ยกิเลสกรรมกิเลส เรียกว่าตัณหาเรียกว่าอุปทานเรียกว่าโมหะ ไม่ต้องไปหลงคอยจะแบบไหนอีกแล้วไม่ต้องไปหลงเพื่อแบบไหนอีกเรียกว่าไม่กิเลสซ้อนจิต ธาตุขันธ์จิตวิญญาณก็จะได้ เบาบางไปจากการถูกกดข่ม หรือเบาบางไปจากการถูกกดขี่จากอำนาจของความพยายามความดิ้นรน หรือการคอยจะหรือการคอยเพื่อนั่นนะเรียกว่าอำนาจแห่งโมหะตัณหาทั้งหมด ที่คอยกดขี่ข่มเหง ธาตุขันธ์จิตวิญญาณ มันจะได้เลิกธาตุในภายในทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ต้องไปหลงคอยสงบไม่สงบแบบไหนอีกให้มันเป็นธาตุของตัณหาในความพยายามนั้น สงบไม่สงบมันยังเป็นสิ่งถูกกระทำ เป็นแพะรับกรรม ไอ้ตัวที่จะไปคอยสงบไปคอยไม่สงบนั่นแหละยุติ ความหลงที่จะไปคอยสงบคอยไม่สงบซะเองนะยุติความหลงนี้ ลักษณะที่พยายามลักษณะที่ปรารถนา คอยจะ สงบไม่สงบเนี่ย ยุติ ไม่ใช่ตรงที่จะไปคอยสงบหรือคอยไม่สงบไปซะเองยุติ การซ้อนทันธการยุติ โส โสโส นี่แหละสิ่งใดก็ตาม ที่มันไม่ใช่กิจของนักบวชที่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์เมื่อหลงทำไปแล้ว ทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ